อ่าเจริญพรญาติโยม <coughs> มื้อนี้สิพามาอัปเดตบักนำโชคมีโชคอีก อืมมึง หมูด่างก่อน อีหนู อืม สิออกลูกบ่นี่ยายเลยขังไว้โหน่ะโหน่ะเพิ่นอยากมาหาหลวงพ่อ เอ้ยเด็กน้อย ลูกนี่นี่ล่ะมันจะออกลูกมันสิคลอดแล้วติ นั่นมามันตัวนี้บ่สิคลอดมันคลอดแล้ว ตัวผู้ ผู้มันดื้อเด้อ อืม อ้าว <coughs> มึงบักน้ำโศกอยู่ไสบุ เป็นหยังล่ะ มันซ้นกันติ ฮะ โอ้ยบาดยายเลยบ่ไปทง มันบาด
คลองวานบ่มีน้ำ น้ำเขาบ่ไปฮอด
พ่อใหญ่ไปไสเกาะ
ไปทางเปียกไว้อ่ะ
เอ้อ
เออบ่ได้ไปทางนี้มื้อนี้ไปทางที่
ไป เสียงหน้าพ่อใหญ่นั่นพุ่นต้นนี่
ที่แม่นนั่นที่น้ำคลองไปที่อยู่ขุกนี่
อยู่น่ะ รอคล้องรอวัดพุ่นน่ะ
เออเนี่ยบ่บ่บ่เจ้าว่าเถียงฝากป้าอ้อยไปเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยที่อยู่ขุกนี่เนี่ย
โอ้ยบ่เห็นดอกบักน้ำโศก
ถ้าสั้นกับเจ้าออกไปอันน้ำมัน
ไปในป่าแล้ว
น้ำน้ำ อืมช่วงหญ้าน่ะเจ้าที่ไปเห็นอยู่แกนั่นนี่
เฮ็ดฮู้จักอยู่คันเจ็ดนั่น ใต้ทางอันเถียงนาไปอีหยังแล้วอยู่หั่น
นั่นละอยู่หันละอยู่ขุกนั่นละเพิ่นเพิ่นตัดอ้อยออกเนี่ย ออกไปนี่
พุ่นปลาเราก็บ่อึด สนุกกิน ปลาดุกเอิด
จอยมันมีแย่มันกิน
ปลาหลายเหี่ยกินบ่พอติ
มันมีกินบ่พอ ไปกินธรรมชาตินั่นล่ะบ่ได้อันตะกี้เขาเลี้ยงหัวอาหารบัดนี้เขาเลยเอาออกจาก
อืม มันมีผักมีหญ้าใครอยู่เนาะ
กระจัง ผักน่ะมีกินอยู่ผักน่ะ
เศษ
เก็บมาเฮ็ดมาแล้วก็ทีมลงทีมลงก็พากันกินยุ่มนิ่มยุ่มนิ่มมันล่ะ ดีโพดผักน่ะ
มันเป็นหยังล่ะควายแม่นั่น
โอ้ยแม่นี่มันออกลูกว่าหันเด้แต่มันออกบ่ได้เลย
บ่ข้างมันคือบาดพุ่นเด้
ได้ผ่าตัว
เตี้ย
ผ่าออก
หลวงตาว่ามันมันไปหาใหม่
โอ้ ลูกมันออกบ่ได้ลูกลูกตัวใหญ่หลายแม่ความสูงหันเก้าสิบเซน
<laughs> ปาด อ่ะ
ความยาวหันเมตรหนึ่งแม่
อ่ะ
อวยบ่ได้
ซ้ำคนเอาโลด
เอออวยบ่ได้มันตายอยู่ในท้องก็เลยได้ผ่าออก้เลย
โอ
แต่เลยตุนอยู่ แต่ว่ากำลังเริ่มดีแผลน่ะ
ว่ามันไปหาไม้
บ่
มื้อนั้นคือยังดีๆอยู่ว่ะ
ผ่าออกผ่าเอาลูกออก
บ่แม่นอีบ่มีขนติ
เอออีบ่มีขนน่ะ ลูกตัวใหญ่หลายออกก็บ่ได้โอ
อืม้
ยจะเป็นโคตรเนาะ
หัวตาเห็นนี่ล่ะเว้ย ควายก็ได้ผ่าออก
ควายได้ผ่าออกค่าหมอมื้อนึงพุ่นเนี่ยกลัว
<laughs> ว่ามันคนได้ผ่าออกควายก็ได้ผ่าออกโอ้ยอมเว้ย
หมอมาจากขอนแก่นหมอมาเอาออกให้คันบ่ผ่าออกแม่มันก็สิตายคือกันลูกมันออกบ่ได้
อ่า อืมได้แล้วมันค่าเนาะคือกันกับคนเฮานั่นล่ะ
ลูกออกบ่ได้
หันใจบ่ได้เดะ
อืม ก็เลยได้ผ่าออก
ไปตันใส่ตันลม
ก็เอาแม่เอาแม่มันไว้ก่อนเถอะดอก
ท่อลม อืม
ลูกมันเอาจะเอาอีกถ้าเอาไม่ลูกมันก็
มันบ่มันบ่ทันออกเทียนบ่
ออกลูกได้ลูกนึงแล้ว
เตี้ยโอ้มันตัวใหญ่เกินเนาะ
มันโตตัวใหญ่เกิน ตัวแม่ตัวแม่อีกแม่
เออ แต่เสียดายเนาะ
จะเสียดายที่อย่างตัวแบบใหญ่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ห้าสิบโลนี่แหละ ลูกมัน
หมูออกไปหมู
บ่
เออ
อยู่ทางไหนวุ
อันอันตัวขังอันตัวใด
ตัวผู้ทางทางแม่ตัวผู้ตัวแม่อยู่ทางไหนวุเนี่ย
ตัวผู้ติ หลวงตาว่ามันมันเบื่อ ก็ เด็กน้อยเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อ
บ่ได้ไปจ้ามื้อนี้ บ่ได้ไปจ้า
วันนี้วันอะไรวันจันทร์
วันจันทร์
แต่วันนี้วันครูขี้เกียจสอนติ อ่านว่า
สร้างมาซ่อมหลังคาจ้าเลยบ่ได้ไป
เออ โอ้ย โรงเรียนห้างต้นเขาเอิ้นโรงเรียนห้าง นักเรียนเลยบ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำมื้อนี้เลยเล่นอยู่บ้านซ้ำ ถูกใจปานหยัง โอ้ยเลยบ่เห็นบักมีโศกซ้ำ พ่อใหญ่เอาไปข้างนอกแล้ว หลวงพ่อสิพามึงกล้วยพาออก เอาไปใกล้บ่ได้ย้านมันตื่น โอ้น่ะโยมเอ้ยห้อยแผล แผลผ่าออกลูกมันตัวใหญ่ยายว่า ลูกตัวใหญ่จนตายคาท้อง เม็ดกว่า แต่สิใหญ่บ่ใหญ่ล่ะคันฮอดเม็ดกว่า โอ้ยแต่ได้ต้นสัตว์เห็นแต่คน ควายก็ได้ผ่าออกคือกันกับคนโยมเอ้ย บ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่สัตว์เนาะ ไปเอามาก็ควายก็ได้ผ่าออกคือกันกับคนเอารถออกลูกก็ได้ คันบ่ผ่าออกแม่ก็สิตายนำหมอว่า ก็เลยยายก็เลยได้เอาหมอมาผ่าออกจากขอนแก่น ค่าผ่าออกก็บ่แม่นถูกๆเมิดเป็นหมื่นยายว่าก็ ตัวแม่ซ้ำแล้วว่าเสียดาย ตัวบักใหญ่ว่าซั่น พันธุ์บ่มีขน ราคาเป็นแสน ควายก็ได้ มื้อนี้บ่ได้เบิ่งบักนำโชคพ่อใหญ่เลาไปปล่อยไปแล้วออกไปแล้วไปเลี้ยงแล้วไปทางใดบุเข้าป่าทางใดบุนี่ <coughs> เลยเห็นแต่หมูด่างมื้อนี้เบิ่งแต่หมูด่างเก่าต่อกับเด็กน้อย
อีกตัวนึงเป็นไข่จ้ะ
มันอยู่ไส
มันอยู่ในบ้านจ้ะมันเป็นไข่จ้ะ
อีอันบักนี้หยังก็ชื่อว่าได้ก่อ
สาคูจ้ะ
สักครู่สักครู่กับอีหยังก่อ
ข้าวปุ้น
เอออีสักครู่กับข้าวปุ้นหลวงตาลืมชื่อมันเบิ่งแต่บักสักครู่เก่าเถอะมื้อนี้ มันอยากออกกล้องได้สักครู่พุ่นมันมึนเนาะ
จ้ะ
ปล่อยมานี่ก็มาดูดลงพออีกล่ะอยู่ในหันล่ะมันดื้อถ้ามันคนแล้วมันเล็กน้อยขี้ดื้อพุ่นน่ะมันจะอยากออกพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะสิปืนออกมาบ่ออกมาดอกมันมึนเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยมึน
เมื่อเขาหลายชั้นเดียว
เออ
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้จกูจักกู
เออ มันดื้อสักครู่มันดื้อ
จักกูจักกู
ข้าวปุ้นเป็นไข้เจ็บท้องสิคลอดแล้ว
จ้ะ
นี่ลูกใหญ่แล้ว
ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยจักกูอุ้ยอุ้ย
เอา มื้อนี้ก็มึงแต่สักครู่ไปก่อนกับเด็กน้อยไปก่อนเอาเด็กน้อย
จ้า
บ๊ายบาย
บายบายบายจ้ะ
เอ อเจริญพร